ขอบพระคุณคลิปต้นฉบับจากคราฟติ้งกายนะครับ โฮโฮโฮซานต้าเข้าเมืองมาแจกของขวัญแล้วซานต้าเข้าเมืองมาแจกของขวัญแล้วโฮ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 อืมเอ๊ะนั่นมันซานต้านี่นะ รถของขวัญน่าจะต้องเป็นของฉัน ยืนเก๊กรอแป๊บ มันมาแล้วปุ๊บเหยียบซ้ำด้วยเออ ดับไป ฮึมเอานี้ปุ๊บกระโดดเออจึ๊บอืมนี่ตีตีตี อ้อโยนอันออกมาฮะเอ้พี่ครับพี่ครับสนุกจังเลยวันนี้ก็วันคริสต์มาสแล้วนะครับพี่
โอ้
เดี๋ยวนั่นใครน่ะ ลุงครับลุงครับลุงไหวไหมครับเนี่ยลุงเป็นอะไรป่ะเนี่ยเออเด็กๆคือรถของขวัญของฉันน่ะมันถูกขโมยไปแล้วนั่นไอตัวนั้นมันขโมยไปมันใส่แว่นสีดำ อืมเดี๋ยวจัดการกันเลยนะครับพี่เอารถของขวัญกลับมากัน
ไป
ฮ่าฮ่าฉันได้ควบคุมรถของขวัญแล้ว บึ้ง เนี่ยไอ้ลุงหนวดจอดรถนะเฟ้ยจอดจอดเดี๋ยวนี้
ฉันไม่ใช่ลุงหนวดฉันคือซันตาคลอสนะเฟ้ย
จอดชนชนเลยชนเลยครับพี่ชายชนเลย
เอ้ยหยุดหยุด
หยุดแล้วไอ้แว่นดำหยุดเดี๋ยวนี้โธ่ไอเด็กพวกนี้เป็นแค่เด็กแท้ๆนี่เอาของขวัญไปเลยเออจุ๊บฮ่าฮ่า เอ้ยเอ้ยพี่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 นะของขวัญของขวัญละอู้เขาให้ของขวัญเรามา จึ๊บอ้าย อืมนี่อย่าเปิดมันเลยนะอย่าเปิดมันอย่าเปิดมันเด็ดขาด อ่ะแต่เขามันเป็นของขวัญนะเพ่อืม มันอยู่ไหนแล้วนะเนี่ยขี่ตามก่อนอืมแต่พี่มองไม่เห็นเปิดก่อนเฮ้ยระเบิดไหมอ้า อืมบอกแล้วไงว่าอย่าเปิดเนี่ย เฮ้ขอโทษครับ เอ้ยบราบรือนี่โดนโดนกูนี่
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮึบ จึ๊บ อืมเอาของขวัญมาให้ครับผมไหนไม่มีใครอยู่ใช่ไหมอ่าเก็บปิดไป ส่งลงไปเลยฮึบฮึบเฮ้ยเฮ้ยฮึบฮึบเฮ้ยเฮ้ยฮึบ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 เฮ้ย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 เจ้าฮึบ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 ว่าคิดว่าตรงนี้เออฮึบฮึบฮะนั่นเสียงอะไรนะอ๋อของขวัญนี่เอ้ยใครให้ของขวัญฉันมาเนี่ยเอ๊ะฉันขอเปิดหน่อยนี่เฮ้ยระเบิดไปอ่ะ แน่ดำอีกแล้วฉันรู้ทุกก้อนต้องการของขวัญเอาลงไปเลยฮ่าฮ่าฮ่าไหนขอดูหน่อยดิ เออเอาลงไป เอ้ยนี่ของขวัญนี่นาเปิดหน่อยอ้าโอ้ยเจ็บ ใครส่งของขวัญบ้านนี่มาเนี่ยเออเจ้าเปิดอ้อยอู้ ช็อกแป๊บอ้ายส่งไปอีกคึบมันเป็นระเบิดละอันนั้นล่ะฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยเฮ้ยระเบิดกลับมาได้ไงวะเฮ้ยเจ้าฮึบ เฮ้ยนี่ไอเด็กนี่ชักจะหนักไปแล้วนะเที่ยวแกล้งคนอื่นเนี่ย
แล้วเหรอเนี่ย
เอ๊ะพี่ครับโอ้พี่ไม่พาผมขึ้นมาเลยผมต้องปีนขึ้นมาแล้วเนี่ย เอ๊ะเอาไงว่ามาเลยเข้ามาเข้ามา ท้ามาก็จัดให้นี่ผมผมมีอาวุธแล้วเนี่ยโอเคโอ้จ้า เดี๋ยวพี่ผมเปิดก่อนเลยนะโอเคเดี๋ยวพี่ตามคือจ้าคือจ้าพี่อ้อโอ้ยโอ้โหเจ็บอ้าเจ็บมากเลย
นี่แน่
มันไปไหนแล้วน่ะฮึบฮ่าเอาไงเอาฟุ้งฟิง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 กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งโอ้โหดับบิว ถึงกระดับบิวกันเลยเฮ้ย <laughs> เอาไงฮ่าฮ่าฮ่าแกสิฉันแน่ฟุบวับ โถเด็กพวกนี้นี่ เอ้ยมันอยู่ไหน ฉันอยู่นี่ข้างหลังแกไงเอ้ย มันไปไหนอีกแล้วเนี่ยฉันอยู่นี่เตะแม่งเลย เออ ทำไมบอกว่ามาครับคุณนี่ก็ดราก้อนบอลั
โอ้ยยอมแพ้แล้วคร บ
เออลุงครับพี่ชายผมจัดการให้แล้วนะครับนั่นรถของลุงนะครับ
ตรงนู้น ขอบคุณมากละเด็กๆอ่ะเอาของขวัญไปเลยคนละกล่องเลยนะของขวัญนี้ดีไม่มีพิษไม่มีภัยแน่โอเคครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายนะครับลุงซานต้าของขวัญแล้วโฮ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 
bye bye นะครับลุงซานต้า